สวัสดีครับ นี่เลยนะฮะ อายเฮอเรอเลย เฮ้ย มาล่ากระสือเนี่ยต้องคึกคักกันหน่อยเลยเนี่ย คึกคัก คึกคักเลย เฮ้ย ล่ากระสือเนี่ยต้องมาคึกคักคึกคืน รื่นเริงกันเลย เฮ้ย ต้องรื่นเริง เฮ้ย อย่าไปหวั่นกลัวกระสือเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ อย่ากลัวเลย น้องๆ หนูๆ คนดูทางบ้าน ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เนี่ยเลยเนี่ย คึกคักคึกคืน เฮ้ย อย่าเป็นกังวลนะจ๊ะ เนี่ยเลย กระสือจะมาตามหลอกหลอน เนี่ยเลยส่องก่อนเลยนะจ๊ะ เนี่ยส่องกระสือเลย เฮ้ย ต้องคึกคืนนะ คึกคืน คึกคัก ต้องคึกคัก ต้องคึกคัก เฮ้ย คึกคักคึกคืนอะไรกันเนี่ย เฮ้ย นี่มันเกมผีเนี่ยมันคึกคัก เออ วิ่งเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เดินเหรอ เฮ้ย เอ้า แหม เฮ้ย ไม่ได้ไปไหนเลย ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยเนี่ย ต้องคึกคัก ต้องคึกคัก โดนกระสือซะแล้ว เฮ้ย คึกคักคึกคืน รื่นเริง เฮ้ย นี่ ต้องย่องไป อย่าให้รู้ตัว อย่าให้กระสือรู้ตัวนะ เฮ้ย อย่าให้กระสือรู้ตัว เฮ้ย ต้องแอบไปเนี่ย กระสือร้ายกาจ กระสือร้ายกาจมาก นี่ แอบดูกระสือก่อน เฮ้ย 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 มือเหนียวจังเลย อย่าให้กระสือรู้ตัว เฮ้ย กระสือลงบันไดไปแล้ว เฮ้ย อย่าให้กระสือมันรู้ตัว ส่องก่อน ส่องนะ เฮ้ย ส่องกระสือนะ กระสืออยู่ด้านล่างนะเนี่ย เฮ้ย กระสือมาแล้ว เฮ้ย ไม่แน่นะเนี่ย อาจจะโดนหลอก โดนกระสือหลอกได้ นี่กระสืออยู่ชั้นบนน่ะ ต้องลงไปข้างล่างนะจ๊ะ เฮ้ย อย่าให้กระสือมันรู้ตัว เฮ้ย ปุ๋ยตาหมานะจ๊ะเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรกันเนี่ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย กำลังชื่นชม เฮ้ย อะไรกันเนี่ยฮะ เฮ้ย